ต่อเดินป่าจะรับประทานถูกถูกใจแตงโมกินตลาดมาใหม่แตงโมกินตลาดมาใหม่มาดูน้ำกันละสีแดงใจใบวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคา
สิมาบักโม่บักโม่อย่างอยู่นี่คะ
เอา
อีหาบักอือตกรถ คือบักอือตกรถสิมาแตงโมแตงโมอย่าง
เอาก็คือแตงโมตี
แต่บักอือตกรถกับไปตะเบิงก็นี่
อย่าว่าน้องเด็ก แนวเอื่อยนั่นเกเรตอน
โอ้ย
อ้าวนี่ก็ได้
สิมาลองอย่างก็อยู่นี่ สิมาว่าน้อง มาศูนย์
ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย
ท่านว่าให้ร้องเพลงนั้นร้องเพลงนี้ว่าต้องร้องเว้าเอา
อ๋อ มึงก็จะเป็นสกัดดาวรุ่งนะอีผี
อีจินตลาไง
โอ้ ลองเพลงได้กินยากน้ำกูเหมือนเอาโลด
กับมันผู้ให้เนาะ
เป็นยังไงล่ะสิ่งที่ฉันให้เธอไปจัดการมาเนี่ยประสบความสำเร็จว่าใจหญิง
โอ้ยประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
เอา ล่มคือแห้งแต่กระโปรงกูแห้งสั่น มันจะไปเห็นอีมิน่าติ
มื่อนี้สิพาไปวัด
ไปอย่างวัด
เอา กสิพาไปวัดตัวมึงบ่หูจักสิ
เอาที่ฉันเนี่ยเธอไปหาสืบเสาะเลาะเบื้องว่าหลวงพ่อวัดใดน่ะที่มีชื่อเสียงโด่งดังๆมีเงินหลายๆนั่นได้เธอได้ความมาวัดจังไดวัดใด
โอ้ยฉันก็ได้ควบมาหลายนั่นโย หลวงพ่อมิตรวัดรวยรวยเธอ
วัดอยู่ทางไหนอยู่บ้านเฮานี่ตี
แมนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้
วัดโคกเศรษฐี
อีหากินหัวมึง ขันวัดโคกเศรษฐีหลวงพี่ผู้นี้นี่มีแต่คนเอาเงินเอาคำมาถวายเธอจำได้บ่แต่ตะกี้เพิ่นกับรุ่นเล่าเข้าเดี๋ยวกับเฮาแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นได้เลื่อนขั้นแล้ว
ได้ขันเป็นหยัง
เอาพระราชเทพปูนนั่นดิ
พระราชเทพปูน
เออ
เอาพระราชเทพปูนคือว่าอย่างสั่นคะ
อ้าวเธอจำว่าได้กี่พระราชเทพปูนนั่นน่ะแต่กี้เราเสือว่าปูนจะซื้อ
เอา
พอแต่เราไปบวชปุ๊บแล้วก็เป็นหลวงพี่ปูนเป็นย่าคู่ปูน
เอา
เดี๋ยวนี้เป็นเลื่อนขั้นแล้วเพิ่นได้เป็นพระราชพระราชเทพปูนนั่นตัว ลูกพญาอินพญาสองนี่
เอาตี
เออ
เออเออ
เฮากูสิพามึงไป
แม่น
เฮาไปวัดเลย
แม่น
อืมไปหามันรอเอาเงินน้ำเหล้าเหล้าเงินบ่อึดบ่อยาก
แม่น
ผ่าป่ามาแต่ละปีนี่อุ้ยเป็นแสนแสน
รวยจังหยังนี่เนาะหลวงพี่ก็ได้
กะจังว่านี่เร็วมีฉะนั้นแล้วเฮาไปวัดเลย
แม่นไปเลย
ไป
โอ้ย นี่หางไงมึงสิไปใส่มาหอดวัดเรานี่
เอา
นี่แม่วัดแหม่
อีปอบไปแล้วกูว่าจะเว้าพันเว้ารัดกู
กูบอกให้กูอะ
อันนี้กูสิว่า
เฮ็ดหยังจะพากูฟ้าวปานนั้นเมื่อใดก็ได้ แต่เห็ดมาไล่กับบ่ท่านอยู่มึง
มึงสิมาเฮ็ดมาได้หรือมึงสิมาเล่นตลกอีผี
ว่านี่ล่ะหลงโหลหลงโหลดคำเว้าก็ได้
อีปอบนี่ มาเดี๋ยวจะน้อยหลวงพี่เพิ่นสิออกมาแล้วหั่นน่ะมานั่งถ่าเพิ่นอยู่พี่ฮอดวัดแล้วนั่น
สีกาเบนสีกาเบน มาค่ะ
เธอนี่สแมนพาฉันมาเลาะมาอย่างเนาะสีกากอบช่วงนี้ฉันแฮงติดอีเต้นอีหยังอยู่
ธรรมดาละเธอ
ผู้บ่าวบ้านคอดอนแค้นก็แฮงติดฉัน
เธอตอนนี้เฮาน่ะเงินขาดมือ
หืมขาดคือกันขาดไปเบิดเลยช่วงนี้
แมนคันเฮาสิไปหาทั่วๆไปไปหาเหตุการณ์เหตุงานเฮาก็นั่นได้ เอาอีนี่
มีทางลัดติอีหมอ
มีซี
อุ๊ย
ได้ยินว่าได้ยินข่าวว่าเขาแต่งตั้งพระใหม่
วัดบ้านเฮานี่
แมนเป็นระดับพระราชเลยนะ
พระราช
แมนสูงอยู่
ยศใหญ่อยู่เด้สูงอยู่เด้
ใช่นั่นแหละ
โบสถ์เพิ่นสามสี่ชั้นพุ่น
โบสถ์
แม่นก็สูงแต่ว่าพระใหม่แม่นบ่เธอ
เออ พระใหม่ได้บนพระใหม่ดิโอ้เธอ ได้ยินข่าวแบบนี้เขาต้องไปจีบพระฉันชอบพระ
สเต็ปเก่าตัวอีหมอ
ฉันชอบกินแครอท
สีกากอที่สุดเลย
ฉันชอบกินแครอท
มากินแค่รอทอยู่ไปตลาดบ้านข้อดอนแค้นไปหนังคือบ่ซื้อแค่รอท
มันคนละแครอท
ไก่เห็นซื้อแต่บักเขียเหย้าเนาะ
เธอ เธอดูสิ เรามาเจอกระเทยปึกด้วย
เห็นบ่เขาว่ามึงปึกอีปอบ
อยู่คนละคุ้ม
เห็นไหมล่ะเฮ้
ที่เขาว่าปึกเนี่ยเขาว่าให้มึงเขาบ่ได้ว่าให้กูมึงหูบ่
วายทั้งสองล่ะค่ะ
นั่น
เอานั่นที่หน้าที่หลังมึงพยายามปองๆให้มากกว่านี้มึงอย่าปึก
กูป้องแล้วได้ซ้ำนี้
สวัสดีค่ะ
เอาพอแล้วตรงนั้นล่ะค่ะ
มาทำอะไรเหรอคะ
เอาก็มาวัดสิคะ
มาวัด
ค่ะ
มาทำอะไรที่วัด
มาหาหลวงพี่ค่ะสนิทกับหลวงพี่ค่ะ
สนิทกับพระ
ใช่ค่ะสนิทมากๆด้วยค่ะ
สนิทเว้าไปสลับบ่ได้เคิงเฮาค่ะเฮามีฮอตไลน์ค่ะ
เดี๋ยวพวกหล่อนนะคงจะมาจากไร่จากนาคงจะเพิ่งเคยมาวัดที่นี่ละสิคะ
อุ้ยตายแล้ว จะมาจากไร่จากนาได้ไง พวกเรามาจากอัฟฟอร์ด
อะไรนะคะ
อุ้ย
ออกฟอร์ด
อัฟฟอร์ด
มันคืออย่างค่ะ
ฮะ
มันคืออย่างออกฟอร์ด
ออฟฟอร์ด
ประเทศนอกเธอ
ค่ะ เห็นไหม
มหาลัยดังพะนะเฮ้ยเบิ่งหน้าตาบ่เป็นตะคือมหาลัยดังจักเม็ด
เอาสิ
บอกเอ้ย
เอาสิ เอาสิ
อ๋ออีนี่บ่ปึกกูปึกตี
กูสิเปิกอีหยังมันย่างขี้ลายกูแต่แล่นผ่านหม้อขอละมา
ว่าไงคะ
ดูสิหนาบ่ค่อยจะมีสีมีวันเลยนะคะ
อ๋อ
สงสัยจะเอ่อถือของมาหรือเปล่าค่ะถ้าถือของนะถ้าฉันเดาว่าผิดขนาดตาหมองคล้ำแบบนี้บ่มีสีสง่าราศีจังสีคงจะถือของเขมรเนาะค่ะ
สิมาถือของเขมรอหย่างคะ
บอกมันไปอีหมอ
รุ่นนี้บ่ถือหรอกค่ะของเขมร
ถือของอย่างคะ
ของฝรั่งค่ะ
อีหาเป็นตาโมโหนะถือของฝรั่งแม่
มันมีผัวฝรั่งฉันไม่ได้หมายถึงว่าถือของแบบนั้นค่ะอันของที่เธอหมายถึงเนี่ยมันโพ้ยตัวนั้นค่ะที่ฉันหมายถึงว่าเธอคงจะไปโดนมนต์ดำมาหรือเปล่าคะ
อีหาใจดำ เอาสิ
จะมาโดนมนต์ดำอะไรหน้าอย่างนี้จะไปโดนมนต์ดำอะไรคะ
เราโดนนี่อย่างคะ
หน้าแลค่ะ
ว่า
นาเล
นี่คุณพี่ขา
จ้า
เพื่อนสาวชนิดบ่ได้แหล่แต่หนานะคะ
นี่ยังแหล่อีกค่ะ
อย่างอื่นกับแหล่คือกันค่ะ
นี่ยังมาแหล่
แนวแหล่ๆมึงสิมาโฆษณาอย่างกูถามดู
เอากะแหล่อิหยังกะนี่กะไปมึงนี่เด็กอีห่า
เธอคันว่ามันแหละห้องมันคือบ่เคยขาดบ่เคยเยียนจักเทีย
อีปอบ
ห้องห้องอี
อันนั้นเรื่องส่วนตัวเขาเขาเสียวผัวจากคนมึงไงยามาเบาอยู่หมองนี้
เละๆ เขาบ่ให้เว้าติ
พอ
เดี๋ยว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 
เมื่อนี้กู เมื่อนี้กูกับเขาไปพ่อ
เดี๋ยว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 
ค่ะ
ธุระอย่างของมึงอีปวกกูถามดู
โอ้ยบ่แม่นธุระของฉันหรอกค่ะฉันอินค่ะ
เงื่อนไทยเงื่อนค่ะฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียว
หูขี่กูนี่
เอาฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวจริงๆถ้าไม่เชื่อก็ถามพี่หลิมดูได้เห็นไหม
อีหามึงคือแห้งกว่ากู
มื่อนี้กูกับเขาไปพ่อกำลังขึ้นบันไดกูว่าเป็นผู้ใดมาใหม่ติกูวางสิ
พ่อผู้ใดพ่อไผ่
พ่อผู้ดังเก่าน่ะกำลังก้าวขาขึ้นบันไดหั่น
แฟนแฟนฉันอยู่นี่ค่ะ
ไหนคะ
นี่ไงบุญหลิมนี่ไงนี่แฟนฉันค่ะ
เอา
เสียใจค่ะเขามีแฟนอยู่แล้วค่ะ
โอ้
แฟนเธอนั้นอยู่ในห้องค่ะ
เดี๋ยวคุณพี่ขาอาจารย์ลิ้มนี่กะแมนติคะ
แมนค่ะแฟนฉันเองค่ะ
โอ้ยกะสยอนเนาะค่ะ
<laughs> หยอดยังคะ
ค่ะหนูบ่กล้าเว้าค่ะหนูพอดีหนูก็บ่ค่อยบ่ค่อยลึงกับ
ฉันสวยปะคะ
คอลเลกชันหมู่นี้ปานใดนะคะก็
ฉันสวยปะคะ
ค่ะ
เป็นตะพักมาเป็นตะพักชอบ
เอียง
ให้ให้เว้าในนามหมู่บ่คะก็สวยอยู่ค่ะแต่ว่าคันแยงทางซ้ายแยงทางขวานี่ก็บ่ปานใดนะคะ
อืม แยกทางไหนจังสีงามคะ
โอ้ยคันแยงทางนี้เด้อแม่เด้อ
เป็นจังไหนค่ะ
แห้งแย่แห้งบอกเลย
ไม่หยังสู่
เอานิดเดียวค่ะ อันนั้นให้เบนสุภาชัยเขาเล่นนะคะ
เอ๊ะ
เอานิดเดียวค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยผ่ามาแล้ว
ว้ายเดี๋ยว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  อนมัสการเจ้าค่ะพระคุณเจ้าคือจังสีดอกเจ้าค่ะโอ้ยขอโทษหลายๆเจ้าค่ะข้าเสียเวลากับพวกเออจักสันสิว่าจังใดแม่ค่ะเสียเวลาถิ่มซื่อๆอ่าคือจังสีดอกเจ้าค่ะตั้งใจเจตนามามื้อนี้สิมาถวายเงินโดยตรงเลยนะคะ
ว่ายังไงล่ะโยม อ๋อ
ถวายเงิน
จะมาทำบุญ
เขาจะมาถวายเงินมาทำบุญน่ะหลวงพ่อ
อ๋อถ้าจะมาทำบุญนี่มะม่วงกระจอกมะง่อยนี่ฉันไม่ครบนะจะมาทำสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยอาตมาไม่รับอย่างน้อยๆเนี่ยอาตมาไปนั่งอุปัชฌาย์เนี่ยบวชให้พระให้เณรเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสี่ห้าองค์ก็ปากันไปแล้วก็องค์ละหมื่น
เป็นเงินค่าสอเขียนคิ้วอีห่ามึง
เฉพาะจะเอาน้ำไฟแพงแล้วเนาะตอนบวช
เออเจ้าเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษ
สันบอก
เออหลวงพี่เจ้าค่ะเข้าใจผิดอีหยังบ่เจ้าค่ะ
เอาว่ายังไงล่ะโยม
อากับพวกดิฉันนี่ตั้งใจว่าจะมาถวายมื้อนี้เนี่ยคนละแสนเด้เจ้าค่ะ
สองคนนี้เขาเป็นคนรวย
คนรวย
คนรวย
เจ้าค่ะ
โอ้ดู
ฉันแสนหนึ่งอีทั้งหลังเนี่ยแสนหนึ่งค่ะ
โอ้
กระเป๋าที่ถือมานี่ก็หลุยทั้งสองใบนะคะ
โอ้ดูหน้าตาไหม
นั่นค่ะหลุยบ่คะ
ว้ายมันคือของบอสนกแต่สูของ
ดูหน้าตาไม่น่าจะครองทรัพย์มีเงินคนละแสนสองแสน
ว้ายคืออย่างนี้นะเจ้า
ดีดีดีโยมดีดีทำบุญไว้นั่นแหละ
ดิฉันจะโอนเลยนะคะ
โอน
เออ เออ อะไรอะไรคะ
เออเขาเอิ้นนี่หยังกว่ากูกับปึกอีหลี
โอ้คิวอาร์โค้ด
เออมีคิวอาร์โค้ด
ทั้งเข่าทั้งปึก
หลวงพ่อ
เดี๋ยวเข้า
เขาเขาถามหาคิวเข้าโบสถ์น่ะ
คิวอาร์โค้ดเขามาทำบุญเขาไม่ได้มาบวช
เหรอ
อย่าโอนเข้าบัญชีกลางนะคณะกรรมการไม่อยู่
อ้าวไม่โอนเข้าบัญชีกลางแล้วโอนเข้าบัญชีไหน
โอนโอนเข้าของอาตมาเลย
อ๋อของพ่อเลยใช่ไหม
เออ
โอเคอ้าวแซง
เอาจังสี่ฉันกับเธอเนี่ยคนละคนละแสนเด้อคนละแสนแต่ว่าให้เธอโอนก่อนแล้วฉันจะโอนขึ้นให้เธอ
โอ้
สแกนได้เจ้าค่ะสแกนได้บ่เบาหลายค่ะพวกที่ฉันนี่รวยค่ะ
โอ
สแกนเล้ยนะคะสี่สี่สามศูนย์สี่หก
มันเบาใส่ห้องดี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 
มันโอนโลด
อ่าอ่า
จะได้ร่ำได้รวยจะได้สวยได้งามทำบุญก็ขอให้ได้บุญ
มันปึก
เข่าไปค่ะ
เด้อ
หลวงพ่อ
เออ
เข้าจริงๆด้วย
อะไรเข้า
เอาก็เงินสิคะเข้านี่
อ๋อนึกว่าข้อความ
เออหลวงพี่เจ้าค่ะ
เออว่ายังไง
ถวายเงินแล้วถวายแบบเก๋ๆอันนี้แค่ส่วนย่อมเนี่ยเจ้าค่ะที่ถวายผู้ละแสนนี่เจ้าค่ะ
อันนี้คือย่อมย่อม
กลับมาอีกรอบหน้าที่ถวายผู้ละสองแสนห้าสองคนเป็นห้าแสนเจ้าค่ะ
นี่แหละคนรวยของแท้โดยเฉพาะอีข้างหลังรวยมากเลย
คือมื้อนี้อยู่วัดโดนบ่ได้ปานใดดอกเจ้าค่ะ
โอ้
มันมีดาวเพดานหันใจบ่ค่อยอิ่มเจ้าค่ะ
คือว่าจังสัน
มีแนวกีดแนวขวางอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่เจ้าค่ะ
น่ากินแนวขวาง
เจ้าค่ะ
เขาก็มาทำบุญเหมือนกันไม่ใช่นี่
บ่เกี่ยวกับพวกอีฉันค่ะอีฉันบ่อยากอยู่ใกล้พวกขี้ร้ายขี้เลค่ะหันใจบ่อิ่ม
โอ้ เออดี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 
กราบลาเลยเด้อเจ้าค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาใหม่นะเจ้าค่ะ
อ่า
ตอบไลน์เนี่ยล่ะ
ค่ะค่ะ
เจ้าค่ะ
เดินทางไปกับรถกับ ลาก็ให้รถปีนนะ
เอารถปีนจังไหน
เอาก็รถ
คือว่า
ก็รถปีนไงถ้ารถหงายท้องมันก็ตายห่าสิ
เอา แม่นความเธอ
มันปีนลงเนี่ยมันถึงแล้วไป
มีปัญญาท่านคือพวกฉันบ่คะ
โอ้
จีขอเขา
เงินสองแสน
มันจะมาสอนสอน กูเหลียใจ หลวงพ่อ
นะ
แต่ว่าคนนี้สำคัญหน่อยนะ
เตง
ฮะ
เตงเขาอยากได้กระเป๋าใหม่อ่ะ
เตง
ไม่ได้เตงอะไรนะ
เตง
ไม่ได้เตง
บ่ได้ติ่งหยังได้ล่ะค่ะ
เตง อืมเตงเด็กไง
โอ้ ย
เห็นไอ้เต้าวัดศิวดลพูดไงไม่ได้เคยได้ยินเหรอ
อ๋อ
ก็เตงเด็กเตงเด็กไอ้เต้าวัดศิวดลพูดน่ะ
อ๋ออันที่เตงเตงเนี่ยก็คือตัวเองนี่เหรอ
เออ เรียกนั่นแหละเรียกเธอเออ
ขอโทษไม่ได้ใส่ใจไม่ออกเขามานะถ้าเราจะไปอารุ่มอร่วยกันเกินไปมันก็ไม่ได้
เออ
เตง
กากอบ
เออ ว่าจะไงล่ะ
พูดความในใจไปเลย
ตอนนี้น่ะตังตังใช้เขาหมดแล้วอ่ะ
ตอนไหน อ๋อ
เดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวพึ่งหลวงพ่อ
อะไรอย่าถ่าย
เอามันจะหลุดไหมล่ะ
เดี๋ยวมันจะมีคลิปหลุดออกไปเห็นไหมเขาว่อนกันเลยในโซเชียล
ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ
ไหนๆก็ไหน
ช่วงนี้อ่ะสอเขียนคิ้วก็คู่หมดแล้วอ่ะ
ๆอ๋อใช่อยากได้น้ำหอมนะขวดหนึ่งประมาณสองหมื่นนะ
อืม ใช่ สอแขกก็ยังได้ยืมเลยช่วงนี้ยืมยืมนกพงศกรสอแขกอ่ะ
อยู่เดี๋ยว
ได้ยืมเอาเงินไม่
ยุคนี้เขาใช้สอแขกอยู่เหรอ
ใช้นกพงศกรใช้
ระดับนกพงศกรใช้สอแขก
สู กสิบละ
นี่ไงหลักฐานมันมีเต็มเต็มพื้นบ้านอยู่นั่นเมื่อกี้น่ะ
อ่า
เหรอ
สอเราหกนั่นเอาเราส
โบราณ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงสิเรียนอย่างมึงนัดพวกกูก่อนก็ได้เดี๋ยวนี้
อืม
อ่ะ
เออเอาไปเอา
ทีหลังไม่จำเป็นนะไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่จะโอนให้ทีหลังเข้าใจไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
สรรพนามคืออะไรนะหลวงพ่อ
อ่ะพี่
โอ้พี่
เออเดี๋ยว
ก็อย่างนี้แหละ
อะไร
ที่เวลามาหาก็ไม่อยากเจอหน้ากัน
หันมาใส่ปานปิ้งปลาเนาะ โอ้ยไปเครียดต่อ
อืม
เดี๋ยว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  นี่ไหมที่บอกว่าแปดหมื่นคลิปน่ะ
ฮะ
คลิปแบบนี้ไหมแปดหมื่นคลิปอยู่ในโทรศัพท์น่ะ
นี่ใส่แว่นใส่ใส่แว่นตาเหมือนกัน
เหรอ
เห็นไหมล่ะครูบาจง เขาหยอกกันนะคู่นั้นน่ะ
อือฮึ
ทำเป็นเครียดไปได้
เตง
หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อลืมลืม
เตง
อะไร
นี่ หลวงพ่อบอกว่าจะเอามาให้สีกาก็ไม่ใช่หรือ
เอาก๊อฟ ไม่ใช่เกิบธรรมดานะ
เกือบอะไรคะ
เกิบบัง
เกิดบางยังไงฉันไม่ได้ไปซื้อร้านแขกนะหลวงพ่อ
บังสกุลอีหามึง นี่รถเขารถเขาแหกโค้งเจ้าของเกือบตายแต่เกือบไม่ตายเลยเธอนึก
คือรองเท้ามันจะตายได้ไง
เออจะว่าไปเลย
เต็งก็สวยดี
สวยดี
เต็งเราไม่มีเวลาไปเที่ยวแบบภูวิลล่าวิลล่าที่มันเลย
ภูวิลล่า พี่ไม่ชอบหรอกร้านลาบก้อยนะ
เดี๋ยว
ภูวิลล่าไหม ภูวิลล่า
ภูวิลล่าคือ
ภูโอ้ยภูวิลล่าก็มันภูเขาน่ะนะ
ภูเขา
เงินไหลจะเถียงอะไรกันภาษาพวกศัพท์ภาษาอังกฤษภูวิลล่าเขาจะไม่รู้จัก
เออ
คืออะไร
ก็เห็นค้างอยู่หน้าบ้านของแม่หอยไงก็ไปสอยเอาสิ
วันนั้นพูดเชียวมา
เอาล่ะ เนี่ยฉันนึกว่าค้างภู
โอ้
ก็จะเรียกให้
ตัวเอง
จ๋า
เขาก็มีอะไรให้ตัวเองเหมือน
อุ๊ยครูบาจงอ่ะ
หลับตาก่อนที่
โอ๊ยไม่เอาแล้วนะตะกรุดน่ะ
ได้ไปเยอะแล้วตะกรุดอ่ะ
อ๋อตะกรุดว่าอะไร
ฮะ
นี่
อืมก็ เอามาจากไหนนี่
ซื้อมา
วันก่อนก็สีดำ
อืม
ยังจะสีดำอีกอ่ะ
ของตัวเองมันเหี่ยวใส่ขึ้นบ้าง
อืม
ดังบ้าง
รุ่นนี้ก็มีเหรอเพื่อนเขาก็ซื้อให้
นี่เสื้อในบลูทูธนั่นน่ะ
ทำไมบลูทูธยังไงนี่
มันไม่มีสายนะ โทรศัพท์
อืมเกือบกดเชื่อมไม่ทัน
เออฉันจะกลับแล้วนะ
โอ้ยอย่าเล่ากลับดิ
ทำไมอ่ะ
โดนโดนมานะให้พี่เปียร์สักหน่อยสิ
หลวงพ่อ
อะไรนะ
ภาษาอะไรนะ
พี่
ไม่อันข้างหลังอ่ะ
เบียร์
มันคืออะไร
โอ้ยมึงไม่เคยเห็นเฟียได้ไง
เฟียมาเฟียอย่างนี้เหรอ
เวลาไม่เห็นลูกเราเมาแล้วเรายืนไม่ขึ้นเฟียขาไปเลย เขาเรียกว่าเฟีย
ตัวเอง
ผมหลงรักคนผู้หญิง
เพื่อนตัวเองชื่ออะไร แฟนหลวงพ่อชื่อก๊อฟไม่ได้ชื่อน้อย เขาชื่อสีกาก๊อฟ
ชื่อก๊อฟเหรอ
คือไม่ได้ชื่อน้อย ร้องไห้
กูก็ร้องก๊อฟไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ว้ายตายแล้วตายแล้วจะได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ ถ่ายไว้ค่ะถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย นี่หล่อน อีนางพญาผม อีปากหมูยักษ์ หล่อนนี่แหละครับสีกากอก
แล้วไง
หล่อนถือดียังไงครับถึงกล้ามาพัวพันกับหลวงพี่ของฉัน
ไม่ได้พัวพันนะคะหล่อนหล่อนเข้าใจผิดแล แล้ว
แล้วพวกเธอทำอะไรคะ
เมื่อกี้พวกฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
แต่ฉันเห็นพวกเธอได้ยินคำว่าเฟียเฟียเฟียอะไรคะ
ไม่ได้เฟีย คนละเฟียมันเป็นภาษาอังกฤษเธอไม่เข้าใจเหรอ
ใช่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 
เฟียภาษาอังกฤษ
ใช่
ใช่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 
สีกากอฟ
ค่ะ
เขาส่งมาแล้วเฟียภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรก็บอกบอกไปสิ
เปียภาษาอังกฤษ
อืม
แปลว่า
เปียก็เป็นเพื่อนกับเฟียงนั่นแหละค่ะ
โอ้
ใช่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 
ฉันจะบอกเธอให้รู้ไว้นะอีสีกาอีหากินหัวมึงแล้วมึงปากบานเผลออยู่หลวงพี่นี่ค่ะท่านนี่นะคะ
นี่เธอ
เป็นแฟนดิฉันค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวมาปั๊มปากกันนะ
ปรากปรำ
เจ้าจะไปโหนสลิงกับฉันปะคะ
โอ้ย
โหนสลิงครับโอ้ยโหนสลิงกับหอโบสถ์ร้อยเอ็ดค่ะฉันจะบอกให้
จะได้จังสิมาว่าข่อยเป็นแฟนเจ้าเดี๋ยวผมส่งผมก่อนบอกยกสิ่งบอกเลย
ยกสิ่ง
สีกากอฟฉันก็ว่ามาแล้ว เมื่อกี้นะมันมันเป็นพี่รักพี่เลงมันเป็นแปลกๆที่หน้าโอนให้กันใช้ตั้งเป็นแสนสองแสนนึกว่ามาทำบุญ
ใช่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 
ที่ไหนได้ มึงก็ใช่ใช่นะมาเล่นมุกช่วยกันเลย ก็ปล่อยมันสิ
กูถามมึงจะถามมึงจะอย่างกับกูมาดิฮะ
อืม
มึงอยู่ยอมแพ้กูดีบ่มึงจะกลับหรือไม่กลับ
จะยอมแพ้ทำไมคะนี่แฟนฉันค่ะ
เป็นแฟนเธอตั้งแต่เมื่อไหร่เธอเพิ่งมาวัดนี้ฉันมากี่ปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดสินให้ว่าเป็นแฟนเมื่อไหร่โยม ขอมือหน่อยสิอ่ะหลวงพี่สาธิตให้ดูหน่อยสิ
สาธิต
เออ
และกิ้งไปมาดวงใจดีนะกูไม่บอกเธอ
นี่ดูดูหลักฐาน
จบสักก็สูงถึงแพ้แล้วเนาะ
ดูหลักฐานดูหลักฐานว่าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่
โอ้ย
ไม่ยอม
มาดูภาพ
ฉันจะไม่ยอมไปใช้สองแสน
บอกว่าอย่าปล่อยลงไป มันก็เป็นย้อนแม่ออกไปไหนจะมาดูหลายมามามาแต่งตัวแต่งตัวดีๆจะมาหาอยู่หาอยู่ขายปลาคน
หัวปาก
ไปดีกว่า
ที่ปลาหมึกยักษ์คือกันกูบอกมึงไปเลยเด้อกูไปวัดอื่นก็ได้ค่ะกูไม่ได้ว่างดีค่ะมึงอยากได้มึงเอาไปเลยค่ะฉันไม่ได้เสียใจไม่ได้เสียดายด้วยค่ะอีห่าหนาซาลาเปานี่คือกัน
เธอ
มึง ว่ามึงเก่งฉันบอกค่ะ
เอา
ฉันไม่ได้ย่านเด้อค่ะฉันจะบอกให้
เอา
ยับออกจากกันอย่ายืนมอกันหลายมันคุ้นคุ้นภาพนี่เคยเห็นอยู่
อยู่ใส
ไม่ใช่วืงนี่ ไม่ใช่ไฝนี่อันนั้นเอาอันนั้น
อีซี
พ่อพ่อใหญ่หวานหัวลิน
อีปอบเท่าทายก่อนที่ทายเอาพาพ่อแล้วฉันจะพาเธอกลับแล้ว
อยากได้ก็เอาไปเลยค่ะ
ฉันไม่เอาค่ะ
ฉันไปหาพระวัดใหม่ก็ได้ค่ะ
ฉันยกให้เธอค่ะฉันจะไปที่อื่น
ฉันไม่เอาค่ะ
โอ้
ฉันไม่เอาค่ะ
แล้วเธอจะไปเอาใครคะ
ฉันไม่เอาค่ะ
ฉันไม่เอาเธอจะไปเอามือกองใช่ไหมคะ <laughs> ตีกอง
เดี๋ยวอย่าบอกนะ
พ่อ พ่อบักได้ด้วยนั่น
เยอะเลยเยอะเลยมือกอง
อาร์ตหมอลำครอบครัวตัวนี้
เอาห้องกันอยู่นี่เบิด
นักดนตรีแม่นของแม่เบิร์ตี
โอ้ยจะอยู่ใส่บูบ่มีดอกฉันบ่มีเงินซื้อมาเขาสูบ
เสียใจนะคะซ้ำพระจังสีฉันก็เอาก็ได้ค่ะฉันจะไปที่อื่นค่ะไปปล่อยให้มันอยู่นี่ล่ะอีเสียเลขนั่น
ไปรถที่ห้าเท่านายโยด
เสียใจนะคะหน้าฉันไม่ได้หยุดค่ะ
น่าจะเป็นอย่างคะ
หน้าฉันงำ
รู้จักบ้างนะรู้จักไปบ้างนะโรงพยาบาลบโนบากิน่ะ
มึง
กูจะโฆษณาจนกว่าได้ gift voucher เหรอวันนี้อยากได้ดัง
โรคโรงพยาบาลอื่นบ่มีติมึงก็บ่ไปเฮ็ด
เสียหายหมด
โรงพยาบาลศัลยกรรม เค อาร์ เอ็ม เขาเสีย
เออ เค อาร์ เอ็ม นั่นแหละแต่ชอบบาโนบากิ
เออ หลวงพ่อมึงสิไปฮอดเกาหลีเลย
เผื่อได้ ก็เผื่อได้ส่วนลดไง
ไว
หลวงพ่อ
ถ้านี่หลวงพี่โอ้เจ็บอีก
เออเออ
อย่า
เสีย
อย่าไปดึงเหรียญบาทเขา
ทุกแห้งแห้งเนาะ
เออ
กูจะญาติได้มาไล่เดียวเลย
เอายังไงดีหลวงพ่อ
เตง
อะไรคะ
ถ้าเตงจะเป็นคนแบบนี้นะ
เอาฉันก็เป็นพระแบบนี้แหละ
ฉันไปหาแฟนคนใหม่ก็ได้
เออไปโลด
เดี๋ยวเธอ
นะ
ก่อนจะไปฉันขอคุยกับครูบาจงได้ไหม
ว่า
ฉันจะบอกเลิกเขา
บอก บอกกับแฟนเจ้าเลย
จะบอกเลิกเราเหรอ
ครูบาจง
ว่าไงติง
สิ่งที่เธอให้มาทุกสิ่งทุกอย่างบนห้านพระของฉันนะ
อ่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระไม้ตะกรุดนวดอะไรก็ช่างแหละใช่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 ฉันจะไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้แล้วเหรอ
ฉันจะไปทิ้งไปทิ้ง
ใช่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 
ไปทิ้งให้หมดเลย
ใช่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 
ใช่ไหมใช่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 หรือเปล่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเตง
จ๋า
เอาให้เกิบอีกก็ได้
ไม่เอาแล้วเกือบสังฆทานเกือบอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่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 
วันนี้รับเงินให้คนละห้าพันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ออก
ไป
โอ้เป็นไห้เนาะไม่ออกก็ได้
เนาะ
ไปหาวัดไปว่าจะจะไปหามาพระ เจ้าแม่
เอาแต่ทำไม
จะไปหาทำลายศาสนา
ที่เอาบอกเพิ่น
พระก็บ่ได้มักปานนั้นซะนี่นะกูจะบอก บ่ได้เงินปานนั้นบ่ได้แค่ปานนั้นค่ะ สิเป็นให้ปานเนี่ย
ป้ามาออกแสงคักแน่แท้เออโอเค <laughs> ไหนไหนกันไหนไหนเหรอวะ นี่
เอา ท่านสึกบ่นี่
ฉันก็ไม่ได้แคร์เหมือนกันค่ะ
สึกไปนี่ สึกไป
สิว่าซื้อยังค่ะไปซื้อ ซื้อสีไปบิณฑบาต
โอ้ยเนาะ
ใส่กูนี่ไปบิณฑบาต
สีกาไหนล่ะเจ้าของเกิบนี่
อีกากอ
ฮะ สีกาไหนก่อน
อีกากอ
สีกากอก
ใส่คูนี่ไปบิณฑบาตมื้ออื่นเช้าไม่ออกคือสิยิ้มดีเนาะ
แม่บาท สรุปแล้วพระกระเทยเบิดเลยพี่น้องครับ สำหรับกองเชียร์และเสียงปรบมือนะครับจากพี่น้องทางบ้านจากรายการทีมงานหมอลำเสียงหกเสียงหกเธียเตอร์นะครับคำบอกคำจากกิริยามารยาทใดบสุภาพก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องกันละกันครับอยากให้พี่น้องมีความสุขอยากให้พี่น้องทั้งบ้านมีความสุขมากๆกับการรับชมเสียงหกเธียเตอร์ซีซั่นสาม อี พี หนึ่งในค่ำคืนนี้ครับเป็นแฟนครับและในช่วงนี้ครับเพื่อ